สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวหลอนๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับฟัง เป็นเรื่องราวห้องเช่า 313 คำเตือนเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ของผู้ที่พบเจอประสบการณ์หลอนที่ต้องการมาถ่ายทอดให้ผู้ชมทุกท่านได้รับฟัง รับรู้เรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับฟังได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อแบงค์ครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้ว ตอนที่ผมเพิ่งย้ายเข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานคร แน่นอน ค่าเช่าหอพักในเมืองมันไม่ใช่เล่นๆ ผมเลยหาแบบที่ถูกที่สุดเท่าที่หาได้ จนกระทั่ง เจอกับหอพักแห่งหนึ่ง มันอยู่ในซอยลึก เงียบสงัด แต่ค่าเช่าถูกเกินเหตุ แค่ 1,500 บาทต่อเดือน พร้อมเฟอร์นิเจอร์และแอร์ ผมแทบไม่เชื่อสายตา รีบโทรถามเจ้าของหอทันที เขาตอบแค่ว่า มีห้องว่างพอดี ห้อง 313 สนใจไหม ผมไม่รอช้า ตอบตกลงทันที โถเสียงเปิดประตู เอียดโดดดวันแรกที่ผมเข้าไป ห้องมันดูเก่าๆ มีฝุ่น แต่โดยรวมก็โอเค ผมเริ่มย้ายของ จัดห้อง และคิดว่าตัวเองโชคดีที่ได้ห้องถูกๆแบบนี้ แต่พอตกกลางคืน ผมเริ่มได้ยินเสียงประหลาด เสียงก๊อกก๊อกเหมือนมีคนเดินลากขาเบาๆ มันเป็นเสียงคล้ายๆคนเดินอยู่ในห้องข้างๆ แต่เสียงมันอยู่ด้านหลังตู้เสื้อผ้า ซึ่งผนังตรงนั้นมันไม่ได้ติดห้องใครเลย มันติดกับโถงหลังอาคาร ตอนแรกก็คิดว่าคงเป็นหนูหรือแมว แต่พอคืนต่อมา เสียงนั้นกลับมาอีกครั้ง คราวนี้มีเสียงกระซิบเบาๆด้วย เสียงกระซิบเบาๆ ออกไป ออกไป ผมเริ่มรู้สึกไม่ดี เลยไปถามแม่บ้านของหอในตอนเช้า เธอหลบตา แล้วพูดแผ่วๆว่า ห้องนี้เคยมีคนอยู่มาก่อน ชายหนุ่มคนหนึ่ง เคยเช่าห้อง 313 แล้ววันหนึ่งเขาก็หายตัวไปแบบไร้ร่องรอย ไม่มีใครเจอเขาอีกเลย แต่ที่น่ากลัวคือ ผู้จัดการหอพักเก็บเรื่องนี้เงียบและเปิดให้เช่าห้องอีกครั้งทุกๆปี แต่ทุกครั้งคนที่ย้ายเข้าห้องนี้ จะย้ายออกในไม่เกิน1 อาทิตย์ หรือไม่ก็ กลายเป็นคนประสาทหลอน เฮ้ ผมฟังแล้วก็ขำๆ คิดว่าคงเป็นแค่เรื่องหลอกกันเล่น แต่คืนนั้น ผมฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ใบหน้าซีดขาว ผมยาวรุงรัง ยืนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า เขาชี้มาที่ผม แล้วพูดแค่คำเดียว ช่วย ปล่อยฉันออกไป ผมสะดุ้งตื่น ใจเต้นแรงสุดๆ พยายามตั้งสติ ผมเดินไปที่ตู้เสื้อผ้า ลังเลว่าจะเปิดดีไหม เสียงเปิดตู้ดังเอียด ข้างในว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย แต่พอผมหันหลังกลับ ผมเห็นกระจกแต่งตัวที่ติดผนัง ในกระจกนั้น ผมเห็นเงาผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างหลังผม ทั้งที่ห้องนั้นมีผมคนเดียว ผมกรีดร้อง วิ่งออกจากห้องในคืนนั้น ไม่แม้แต่จะหันกลับไปเก็บของ พอรุ่งเช้า ผมกลับไปที่หอพร้อมเพื่อน จะไปเอาของที่เหลือ แต่พอขึ้นไปถึงชั้น3ป้ายเลขห้องหน้า ห้องผมหายไป มีแต่ประตูปูนซีเมนต์ที่ถูกก่อปิดสนิท เหมือนห้องนั้นไม่เคยมีอยู่จริง และแม่บ้านที่ผมคุยด้วย เพื่อนผมบอกว่าไม่เคยเห็นมีแม่บ้านแบบนั้นที่หอนี้เลย ตั้งแต่วันนั้น ผมไม่เคยกลับไปที่หอนั้นอีก และทุกครั้งที่ผมฝัน ผมยังคงเห็นเขา ยืนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าในห้อง313 พร้อมคำกระซิบว่า ช่วยปล่อยฉันออกไป ก็จบไปแล้วนะครับ กับเรื่องราวหลอนๆ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วงหน้าจะหาเรื่องราวหลอนๆมาฝากทุกท่านนะครับ